สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ เย็นนี้มาออกกำลังกายกับปุ๊นะคะ ด้วยท่าสควอต เพราะว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมีก้นสวยๆนะคะ ท่าสควอตเลยค่ะ ช่วยได้ ปุ๊จะทำเซตละ ยี่สิบห้า ทีนะคะ พยายามทิ้งสะโพกไปทางด้านหลัง อย่าให้เข่าเลยปลายเท้านะคะ เริ่มค่ะ โอเคนะคะ แล้วยังไงเพื่อนๆก็พักระหว่างเซตได้นะคะ ทำต่ออีกสองเซต